สวัสดีค่ะ พบกับหมอขอเล่า เป็นที่น่าสนใจเมื่อไม่นานมานี้กับข่าวที่ชายชาวจีนถูกหนวดกุ้งทิ่มนิ้วมือ จนทำให้ติดเชื้อ Aeromonas และเสียชีวิตในเวลาต่อมาทำให้หลายคนที่ทราบข่าวนี้เกิดความวิตกกังวล วันนี้เราจะไปสอบถามกับอาจารย์นายแพทย์ประวัติพื้นแสง อาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันค่ะ Aeromonas คือเชื้ออะไร และพบในสัตว์ชนิดใดบ้างคะ
ครับตัวเชื้อ Aeromonas เนี่ยก็เป็นเชื้อที่พบได้ทั่วไปในธรรมชาตินะครับโดยมักจะอยู่ตามแหล่งน้ำที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำจืดกับน้ำกร่อยนะครับดังนั้นตัวมันเองก็จะติดอยู่ในสัตว์น้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำพวกนี้เช่นกุ้งปลาหอยทากเป็นต้นนะครับโดยทั่วไปไม่ใช่เชื้อที่เจอในคนครับ
ปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อ Aeromonas มีอะไรบ้างคะ
ครับก็จากข้อแรกที่กล่าวไปว่ามันอยู่ในแหล่งน้ำและสัตว์พวกนั้นดังนั้นการติดเชื้อก็คือจะเป็นการติดเมื่อเราไปสัมผัสสัตว์หรือแหล่งน้ำดังกล่าวนะครับ จริงๆแล้วโดย Aeromonas เนี่ยมีวิธีการติดอยู่2วิธีก็คือ1วิธีทางการรับประทานนะครับก็คือเรารับประทานอาจจะเป็นสัตว์น้ำที่ทำให้สุกหรือแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนเข้าไปโดยไม่ได้ทำให้สุกสะอาด เมื่อกันเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้เราเกิดอาการท้องร่วงท้องเสียแต่กลุ่มนี้มักจะไม่ค่อยรุนแรงถ้าเป็นคนที่สุขภาพดีก็มักจะแค่ท้องเสียแล้วก็หายเองได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีมีโรคประจำตัวก็อาจจะเกิดโรครุนแรงแล้วก็เกิดติดเชื้อในกระแสเลือดตามมาได้ ส่วนวิธีที่2คือการโดนเข็มการโดนตำโดนทิ่มนะครับโดยอาจจะเป็นเช่นเราไปจับปลาอย่างหรือจับกุ้งอย่างที่เป็นข่าวแล้วก็โดนเงี้ยงปลาหรือหนวดกุ้งตำพอมันตำปุ๊บไอเชื้อโรคที่มันอยู่ตามสัตว์เหล่านี้มันก็เข้าไปนะครับหรืออาจจะเป็นการไปเดินในย่ำน้ำในแหล่งน้ำพวกนี้แล้วก็จะไปเกิดแผลโดนสะเก็ดหินเศษไม้หรือมีโรคของผิวหนังอยู่แล้วทำให้เชื้อโรคมันเข้าทางผิวหนังได้ง่ายขึ้นพอเชื้อโรคมันเข้าทางผิวหนังปุ๊บมันก็จะให้เกิด การติดเชื้อตรงบริเวณนั้นแล้วก็เกิดเนื้อตายตามมาหรือที่เราเรียกเป็นภาษาทางการแพทย์ว่า necrotizing fasciitis ซึ่งกลุ่มนี้มักจะเกิดโรครุนแรงแล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ครับ
เราจะทราบได้อย่างไรว่าติดเชื้อ Aeromonas คะ
จริงๆการติดเชื้อโรคเนื้อเน่าที่เลขในข่าวนะครับไม่ว่าจะเกิดจากเชื้ออะไรก็รุนแรงได้ดังนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องระมัดระวังเฉพาะเชื้อ Aeromonas นะครับ แต่อาการของโรคเนื้อเน่าที่สำคัญเนี่ยคือการปวดบวมรุนแรงมากแผลจะมีลักษณะดำคล้ำหรือบางทีก็เป็นตุ่มน้ำพองขึ้นมาซึ่งถ้ามีอาการเหล่านี้ ควรรีบพบแพทย์โดยเร็วที่สุดนะครับ
การรักษาและการดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อ Aeromonas มีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
ครับเมื่อเราพบว่าผู้ป่วยมีอาการเนื้อเน่าหรือมีการบาดแผลแย่อย่างที่กล่าวไปข้อที่แล้วนะครับเมื่อผู้ป่วยต้องรับการรักษาให้เร็วที่สุดนะครับการรักษามีทั้งการนำสิ่งส่งตรวจจากตรงบริเวณแผลแล้วก็เจาะเลือดส่งตรวจเพาะเชื้อแล้วก็การให้ยาฆ่าเชื้ออย่างรวดเร็วนะครับและอีกสิ่งสำคัญก็คือการผ่าตัดนะครับอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับเพื่อลดภาระของการติดเชื้อหรือจำนวนเชื้อโรคให้ลดลงแล้วก็มีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นนะ
ข้อควรระวัง วิธีการป้องกันการติดเชื้อ และคำแนะนำจากแพทย์ที่อยากฝากถึงประชาชนมีอะไรบ้างคะ
การระมัดระวังที่ดีที่สุดก็คือไม่ทำให้เกิดบาดแผลขึ้นนะครับอาจจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันตามลักษณะงานที่เหมาะสมเช่นใส่ถุงมือถ้าเราจำเป็นต้องจับสัตว์น้ำพวกนั้นหรือใส่รองเท้ายางที่หนาหน่อยซึ่งสามารถกันป้องกันการเกิดบาดแผลได้นะครับอันนี้เป็นอย่างแรกนะครับอย่างที่2เมื่อเกิดบาดแผลขึ้นมาแล้วไม่ว่าแผลจะใหญ่หรือเล็กก็ตามการทำความสะอาดเบื้องต้นสำคัญมากเพื่อลดเชื้อโรคออกไปให้มากที่สุดนะครับล้างด้วยน้ำสะอาดล้างด้วยแอลกอฮอล์หรือใส่โพวิโดนไอโอดีนตามความเหมาะสม ถ้าแผลดูลึกแผลดูสกปรกปนเปื้อนเยอะมากควรพบสถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับโดยเร็วเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อหรือทำการล้างแผลให้ได้เหมาะสมที่สุดนะครับ อย่างที่3เมื่อเราอาจจะพบแพทย์หรือไม่ได้พบแพทย์แต่แรกแต่เมื่อแผลมีอาการปวดบวมแดงดำคล้ำขึ้นมากต้องพบแพทย์โดยเร็วนะครับ สุดท้ายก็คือการดูแลสุขภาพโดยรวมนะครับเพราะต่อให้เราติดเชื้อโรคพวกนี้แต่เรารักษาตัวอย่างรวดเร็วเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็โอกาสเสียชีวิตน้อยนะครับงั้นการงดสูบบุหรี่งดดื่มสุราดูแลรักษาโรคประจำตัวอย่างเหมาะสมก็เป็นปัจจัยที่จะช่วยให้โรคไม่รุนแรงได้นะครับ